เขามีพระองค์หนึ่งนะครับจอบ2เนื้อทองเหลืองเขาซื้อมาแค่ 25,000 เองในระยะเวลา 2 ปีหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวันเนี้ยผมอ่ะจะเช่าเขาอ่ะไม่แข็งไม่คอนะเอาตัวเลขสวยๆนะ 100,000 ในคลิปเนี้ย
โอ้โห
100,000 จ่ายสดโอนสดไม่มีเตรียมไม่มีอะไรค่ากรอบตีไปเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดบิลมาเนี่ยเอาพร้อมกรอบตันแต่ก็
สั่นอยู่อันนี้สั่นเลย
100,000สำหรับผมไม่เคยต่อเล่นๆนะกับการที่ซื้อพระของใครแต่ละคนเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ จริงครับซื้อจริงจบจริงครับน้องอ้วน
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีแขกมาที่ร้านหนึ่งท่านนะแล้วแขกท่านเนี้ยเป็นคนที่ชื่นชอบในพระเครื่องหลวงพ่อไปมากเป็นคนที่ชื่นชอบพระเครื่องหลวงพ่อไปแต่ถ้ามีคนเสนอราคาให้ในราคาที่เขาพอใจขายเขาก็ขายประมาณนี้ดีกว่านะเขาเป็นพี่ชายผมเนี่ยแหละเป็นพี่ในสายพระเครื่องหลวงพ่อไปนะที่มีความสนิทสนมกันเขาไว้ใจเราในการเช่าพระเครื่องของเราถ้าสวยปุ๊บเขาก็จะมีตัวเลขให้สามารถซื้อเลยเขามีพระองค์หนึ่งนะครับจอบ2เนื้อทองเหลืองเขาซื้อมาแค่ 25,000 เองในระยะเวลา 2 ปีหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวันเนี้ยผมอ่ะจะเช่าเขาอ่ะอันนี้พูดถึงพระเปล่านะจะเช่าเขาอ่ะ 100,000 บาทเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเขาจะขายผมหรือเปล่าทำภารกิจที่ผมตั้งไว้เนี่ยสำเร็จหรือเปล่าว่าราคาเนี้ยที่ผมเสนอให้ไปผมก็มองว่าสูงแล้วแต่พระนะต้องยอมว่าพระสวยจริงนะครับอันนี้พูดถึงจอบ2ทองเหลืองนะเดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นไงได้เสียพูดคุยเป็นยังไงนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูแล้วเดี๋ยวไปดูด้วยว่าเป็นใครอ่ะครับตอนนี้เขาถึงแล้วนะครับก็ตามสูตรนะครับเลททีเป็นชั่วโมงผมรอโอ้โหโคตรนานมากไปอาหารกล้องไปดูเลยว่าเขาเป็นใครนะครับอ่ะโอ้โห
สวัสดีครับน้องอ้วนสวัสดีครับ
ดีต้อนรับครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ๋อวันนี้ขออนุญาตอัดคลิปหน่อยนะ
ครับได้ครับผม
แนะนำกล้องหน่อยครับ
ไม้เขาใหญ่ครับ
เอ้
ในวงการครับฉายา
เราต้องนี่ต้องเขาให้อย่างนี้ตลอดเวลานะครับจอบ2ไข่1ไข่เพิ่งขายไปนะครับเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
นี่ดูนี่ดูพระก่อนดูพระก่อน นี่ เอ้ ทรงต้องมีครับทรงต้องมี ก็บอกเลยว่าไม่มีอะไรครับจะมาพูดคุยพระเครื่องหลวงพ่อไปเฉยๆว่ามุมมองการเล่นพระเครื่องเนี่ยเป็นยังไงครับสำหรับการเล่นพระเครื่องหลวงพ่อไปเนี่ยว่าพี่มองยังไงว่าถึงอยากจะลงทุนนะครับแล้วก็ชอบตรงเนี้ยซื้อไว้ลงทุนไม่เสียหายอ่ะอยากจะแนะนำแบบว่ายังไง
ผมตอนแรกอ่ะผมก็เข้ามาวงการครั้งแรกเมื่อ3 ปีที่แล้วครับก็เล่นไม่เป็นหรอกครับคือชอบด้วยความชอบแล้วเจอประสบการณ์กับตัวแล้วเลยชอบแล้วตอนแรกๆก็ไม่กล้าซื้อแพงครับก็ซื้อแบบว่าราคาย่อมเยาแต่มันไม่สวยครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเล่นพระสวยแต่ไม่กลัวราคาเลยเพราะว่าซื้อสวยไปเนี่ยผมซื้อแพงก็จริงแต่ว่าพอสวยปุ๊บมันสวยทุกสายตาพอประกวดติดขึ้นมาเนี่ยผมไปได้ไกลครับอย่างล่าสุดไข่ทองคำเนี่ยทุนผม250,000ผมขายได้300,000ครับ
แต่ไม่ขายใช่ไหมอ๋ออ๋อมีสองใบหมายถึงอ๋อ
ขายไปแล้ว มีสองใบมีสองใบแต่อีกใบหนึ่งไม่ขายครับ
แล้วประมาณว่าคุณได้แบบว่าแรงบันดาลใจมาแบบว่าพระสวยนี่หาด้วยตัวเองก่อนใช่ไหมศึกษาพิมพ์หรือว่าอะไรยังไงคือว่าพูดตรงๆเลยว่าแนะนำกับ
ใช่ครับ
คนที่จะเล่นนะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะแรงศรัทธาที่ประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ
แล้วพอจะบอกได้ไหมว่าประสบการณ์ตรงคืออะไร
ก็ถ้ารอบแรกเลยนะครับ
อืม
คือบ้านผมอะเท้าความไว้ก่อนนะครับบ้านผมทำเกี่ยวลงกลึงแล้วขี้เหล็กมันจะเป็นเกลียวใช่ไหมครับวันนั้นผมถอดเสื้อแล้วใส่แค่เจเจตัวหนึ่งแล้วรุ่นน้องผมเมาตัวเล็กกว่าผมแต่ว่าเขาขอยกผมอะแล้วเขายกไม่ไหวเขาก็ซูเพกผมแบบนักมวยปล้ำแล้วข้างหลังนึกภาพตามนะครับมีโมไซค์จอดอยู่แต่ทะเบียนมาฝั่งผม
อืม
ถ้าทะเบียนมีกรอบอะมันไม่คมครับแต่อันนี้ทะเบียนเปล่าๆเป็นแผ่นเหล็กครับแล้วคอผมก็ผ่านจากทะเบียนโดยน้ำหนักตัวด้วยแล้วก็หลังก็หัวก็แทกกับพื้นแล้วขี้เหล็กนี่ติดเต็มหลังเลยครับผมก็จับคอไว้เลยตอนแรกนึกว่าเลือดสาดแล้วคอเวิร์ดนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเป็นรอยแนวยาวๆสีแดงแล้วก็เป็นขุยๆมันแมวข่วนครับแล้วข้างหลังก็ไม่เข้าครับขี้เหล็กก็ปัดออกครับเป็นขุยๆครับ
อันนี้คือประสบการณ์แรกนะครับที่อยากจะแบบว่าเอ้ยมีห้อยพระหลวงพ่อไปแล้วอุ่นใจไว้ว่าไว้เกิดว่าเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายว่ามีแล้วอุ่นใจอ่ะอันนี้คือคำพูดที่เกิดมาจากเรื่องจริง
ใช่ครับ ใช่อุ่นใจครับ ใช่ครับ
แล้วก็เกิดจากแรงศรัทธาจริงของพี่ไม้นะ
ครับ ครับผม
ใช่ครับก็เลยทำให้แบบว่ามาเช่าองค์แรกก่อนแต่ไม่สวย
ใช่ไม่สวยเลย
เดือดร้อนใช้เงินคือขายก็เรียบร้อยไหนๆมึงจะเช่าไปห้อยแล้วอย่างเงี้ยเช่าสวยไปเลยเดี๋ยวเวลาผ่านไปมึงขายได้กำไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงไหม
ใช่ครับ จริงครับจริงจริงครับ
จริงใช่ไหม นี่ครับผ่านมาแล้วนะก็เป็นทั้งคนที่ศรัทธาด้วย เป็นทั้งคนที่สะสมด้วย ก็คือว่าถ้าองค์เนี้ยเวลาใช่หรือว่าอยากจะปล่อยกับคนที่ใช่ แล้วราคาที่ใช่อย่างเงี้ยพี่ผมก็จะแบ่งปัน อันนี้คือเรื่องจริงนะ
ใช่ครับ จริงครับ
อ่ะผมขอถามหน่อย ถ้าย้อนกลับไป3 ปีก่อนเนี่ย
ครับ
เช่าอันนี้มุมมองพระสวยนะองค์ไหนที่เช่ามาแล้วแบบว่าสวยแล้วมองว่าแพงที่สุด
อ่าครับ
ที่ยังมีครอบครองอยู่เนี่ย
ที่ยังมีครอบครองแล้วราคาณตอนนั้นเป็นองค์นี้ครับหางกระรอก
อ่ะ
ที่ผมเป็นองค์แรกเลยที่เป็นองค์ครูองค์แรกของผมเลยองค์นี้องค์ครูเลยใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวนี้ นี่ใช่ไหม จอบสองหางกระรอกองค์นี้ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นอ่ะผมรู้เวทเล่นกันอยู่ประมาณเต็มที่นะ20,000ครับไม่เกินนี้19,000
อืม
20,000
ครับ
แต่ผมซื้อราคาฟิตนะตอนนั้น
ตอนนั้น
ราคา
ย้อนกลับไป2 ปีหน่อยๆเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นก็ประมาณ
25,000
เช่ามา
ใช่ครับ
25,000
ใช่ครับ
โอ้ยจากราคาตอนนั้น
เขาเล่นกันแค่ 19,000
หมื่นหมื่นไม่เกิน 25,000 หมื่น
ไม่เกิน 20,000 อ่า
ห้า20,000อ่ะแบบว่าสวยๆนะแต่สมัยก่อนเนี่ยผมบอกให้พระฟอร์มแบบเนี้ยยังไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นพระฟอร์มที่เขาแบบประมาณว่าเมื่อก่อนเขาเล่นโซนซิงค์แต่จริงๆแล้วมันก็ตามยุคอะนะตามยุคตามสมัยแล้วแบบว่าพี่ไม้เนี่ยเขาชื่นชอบในองค์เนี้ยนะเขาก็จะเช่าไว้เช่าเลยอ่ะเช่าแรงเลยแล้วก็ห้อยมาใครจะพูดอะไรไม่สนใจใช่ไหมแล้วตอนนั้นผลกระทบเป็นไงเวลาเราเช่าองค์นี้มาเนี่ยเราเจอคำพูดเจออะไร
ใช่ใช่ ครับ ใช่ตามยุคสมัย ครับ ใช่ครับ ก็มีมุมมองหลายคนก็บอกว่าก็ดีไม่ดีก็มีบ้างแต่เราไม่
อืม อืม
ได้ใส่ใจเพราะว่าผมชอบด้วยความชอบและศรัทธาหลวงปู่
ครับ
เพราะผมคิดว่าผมไปได้
ห้อยแล้วอุ่นใจก่อนห้อยไปแล้วคือไม่คิดจะขายแน่นอน
อ่าห้อยแล้วห้อยแล้วอุ่นใจใช่
เล่นพระสวยแล้วว่าพอเกิดว่าพอช่วงจังหวะไหนที่ทำให้รู้แล้วว่าเราต้องหันมาสะสมพระสวยแล้วแบบว่าประมาณว่า
ใช่ ใช่ครับ
องค์เนี้ยเราเช่า 25,000 แล้วเราณเวลานั้นคือมันแน่นมากใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเวลาผ่านมาเนี่ยปุ๊บแล้วมีคนมาเสนอให้เรื่อยๆใช่ไหมระหว่างทางอ่ะ
ใช่ครับหลายคนใช่ครับ
เนี่ยระหว่างทางเห็นไหมสมมติ 25,000 ก็โดนไล่มาตั้งแต่ 30,000 เลยใช่ไหม
ใช่
ช่วงเวลาก็เป็นปีนะ 30,000 40,000 มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยลงทุนพระสวยไปเจอใครเงี้ยก็มีแต่คนอยากจะ
ใช่ ใช่
เสนอให้เราในอะไรนะเรื่องจริงนะ
ใช่ครับ จริงครับอันนี้เรื่องจริง
อันนี้ครับก็มีแต่คนอยากเสนอให้ก็หลังจากนั้นมาพี่ก็คือพุ่งตรงว่าขายที่ซื้อพระเลย
ใช่ครับเออพูดอย่างนี้ดีกว่าขายที่ดินซื้อพระเลย
นี่ครับก็อันนี้โอ้โหเขาระดับพันล้านที่ดินเขาใหญ่นี่เขาพึบ เขาก็ซอยมานะแบบว่าซอยมรดกจากครอบครัวมานะเดี๋ยวมาเช่าพระแล้วเป็นไงเช่าพระสวยแพ้ไหม
ไม่แพ้ครับ
เป็นไง
สวย
บอกกล้องหน่อยสวยนี่
ไม่สวยนี่ไม่แพ้ครับชนะทุกสายตา
ในพระเครื่องหลวงพ่อป่ายนี่ไม่ว่าจะมุมมองไหนสวยนี่แน่นอน
ผมประกวดนี่ไม่แพ้เลยครับ
แหนเอาพระมาติดพระมาไหม
ก็มีพอมีครับ
นี่พอมีอ่ะมาเดี๋ยวมาดูอันนี้คือประสบการณ์แล้วก็มุมมองของเขานะในการเล่นหาพระนะที่คอเขานะก็จะมีห้อยจอบสองเนื้อเงินนะองค์นี้รู้สึกว่าเพิ่งจะฟิตมาด้วย
พอมี
นี่ก็เป็นองค์ที่เช่ามาเมื่อ2 ปีกว่าๆนี่เท่าไหร่นะองค์เนี้ย
25,000ครับ
25,000 บาท
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ไข่012เช่าผมไปเท่าไหร่เช่าเรือนไทยไปเท่าไหร่ปีนึงมั้งเฮ้ยเกือบปีแล้วเช่าเรือนไทยไปเท่าไหร่
250,000ครับ
300,000ขายไหม
ไม่ขายครับ
นี่300,000ขายไหม
ไม่ขายล่าสุดมีคนมาให้350,000แล้วครับก็ไม่ขายครับ
ไม่ขาย เอ้ยนี่ครับเช่านี่สวยเรือนไทยได้ข่าวชนะไปกี่งานแล้วนะ
หกครับ
6 งาน 6 งานแล้วแต่ละงานนี่กี่องค์ไข่ทองคำ
ตอนนี้หกงานแล้ว ก็เจออย่างมากๆเลยนะครับก็16องค์ครับรวมองค์ผม 100.11ครับ
จริงครับนี่งานผม2งานก็กินขาดหมดนะใบนี้ครับสุดยอด012ก็บอกตรงเลยเลขเนี้ยผมได้มาไม่อยากขายเป็นเลขวันเกิดผมด้วยแต่นี่พี่ชายผมนะขอ
ครับ น้องชายอ้วนแบ่งให้ครับตอนแรกเขาจะไม่ออกเหมือนกันครับ
ครับแล้วองค์เนี้ย
องค์นี้ พระเปล่าเช่ามา50,000ครับ ใช่ครับเมื่อ2 ปีที่แล้ว
50,000 ยอดไหนขอดูในกล่องหน่อยนะ
ได้ครับ
เฮ้ย กอพอทองเหลือง
ใช่ครับองค์นี้ก็แชมป์โลกครับ
โอ้ ที่มีแต่ของดีอะเนี่ย
พอมีครับ
จบสองทองเหลือง
อันนี้ชุดย่อยครับ
แต่เนี้ยจุดสนใจผมแบบมีแน่นอนอันนี้ทองกอพอทองเหลืองนี่เช่าไปที่ไหนอะ
เรือนไทยครับ
ใช่เหรอนานยัง
ใช่ครับผมเมื่อประมาณปีที่แล้วครับ
เท่าไหร่อะ
เช่าไป28ครับ
30,000ขายปะ
ถ้าน้องอ้วนเราพี่ก็ให้
<laughs> ไปนี่จุดสนใจผมนี่ผมสนใจองค์นี้องค์เดียวที่ให้พี่ไม้เขาใหญ่มานะครับจอบ2เนื้อทองเหลืองโค้ดหางกระรอกนี่เดี๋ยวดูอ่ะซูมเข้ามา ในกล้องไม่รู้ชัดเปล่าแต่มีภาพอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าพระเกรด A บวกหล่อเต็มสมบูรณ์ น้ำทองคาบเบ้าครบทุกอย่างเต็มพิมพ์หมดนะครับลงทุนไว้2 ปีที่แล้ว 25,000 บาท 2 ปีหน่อยๆแล้วกันตีแล้วว่า2 ปีหน่อยๆ
ครับ 2ปีหน่อยๆครับ
25,000 บาทนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องความเรียบร้อยทีนึงนะไม่รู้ว่าลมเข้าอากาศเปลี่ยนหรือเปล่านะ พี่ซีเรียสเลยเข้าองค์เนี้ย 70,000 ได้ปะนี่ผ่านกล้องเลยเนี่ยขอซื้อตอนเนี้ย 70,000 ได้ปะ
70,000ได้ปะ
องค์เนี้ยขอซื้อ 70,000 ได้ไหมนี่ค่ากรอบต่างหากนะ
ขอเวลาคิดหน่อยครับ
<laughs> ขอเวลาคิดว่านี่ต่อ 70,000 ไปเนี่ยน่าจะ 8-9 เดือนแล้วต่อไปผมต่อไปปีนะแปะ 70,000 จริงไหม
จริงครับ
8 เดือน 9 เดือนแล้วไม่ขายนะอ่ะวันเนี้ยมาไหนๆก็ทำคลิปกันแล้วนะ 80,000 คุยกันตรงๆเลยเนี่ยผมชอบองค์เดียวเลย
ขอเวลาคิดก่อนนะ
โอ้โห
<laughs> ทำใจลำบาก
จริงไม่มีตัวเลขให้เลยว่าเปิดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นองค์ครูองค์แรกของผม
ใช่เหรอ
ไม่รู้ผมออกไปแล้วจะโดนไหม
แล้วถ้า 90,000 นะ
ใจสั่นอยู่นิดนึง
90,000 ไม่โดนเหรอ
ยังครับ
เอาไปดี
มันจะพูดว่าไงครับน้องอ้วนคือมัน
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
คือผมก็อยากแบ่งให้นะแต่มันเป็นองค์แรกของผมหรือองค์ครูที่สวยที่ผมใช้ฝีมือตัวเองใช่
อ๋อแล้วที่ตัดสินใจมาเลยอย่างเงี้ยไม่เลยอันนี้ซื้อจริงนะเนี่ยไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรนะเนี่ย
ใจลำบากว่า ใช่ใช่ผมเข้าใจว่าน้องโอ้ใช่ใช่ผมเชื่อ
ผมต่อจริงผมซื้อจริงแล้ว ผมไม่เคยต่อเล่นๆนะกับการที่ซื้อพระของใครแต่ละคนเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ จริงครับซื้อจริงจบจริงครับน้องอ้วน
เอางี้กันนะไม่แข็งไม่คอนะเอาตัวเลขสวยๆนะ 100,000 ในคลิปเนี้ย
โอ้โห
100,000 จ่ายสดโอนสดไม่มีเตรียมไม่มีอะไรค่ากรอบตีไปเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดบินมาเนี่ยเอาพร้อมกรอบตันแต่ก็
สั่นอยู่อันนี้สั่นเลย
100,000สำหรับวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีการได้เสียกันก็ผมก็คงต้อง ทำใจแล้วครับว่าองค์นี้คงจะอยู่กับคนที่เขารัก ผมซื้อพระนี่ผมซื้อง่ายมากนะใครที่เคยปะท้าผมนะเนี่ยผมจะประมาณนี้เลยถ้าสวยถูกใจราคาจะเด้งตลอดวิอะตลอดแบบว่าผมเป็นคือพูดง่ายว่าผมไม่มีมาสวดซื้อถูกอำซื้อถูกว่าจะพูดให้ดูโหดร้ายจนซื้อถูกลงไม่มีผมมั่นใจว่าพระสวยแบบเนี้ยมันจะไม่เจอเขาอีกในระยะเวลาต่อไปแล้วแล้วคือยังไงเริ่มสั่นแล้วคือยังไงอาการมันเป็นยังไงเริ่มสั่นคืออะไร
ใช่ใช่ครับ ขอคิดก่อนได้ไหม
นี่จอบสองเนี่ย <laughs> เนี่ยคุยกับคนมีตังค์นะแล้วคนที่เขาศรัทธาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับแบ่งไหมเอานี้ว่ะเอาแบ่งไหมคำเดียวเดี๋ยวได้ไปเรื่องอื่นต่อแบ่งไหมเนี่ยน้องต่อจริงพูดจริงนะที่พูดมานี่คือเรื่องจริงหมด
ใช่ใช่ใช่ ราคาก็ได้อยู่ครับ
แบ่งไหม
ใจลำบาก
แบ่งไหมเอาแบ่งกับไม่แบ่งเอาแบบแบ่งกับไม่แบ่งแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงก็ได้คือว่ายังไม่แบ่งวันนี้แล้วกัน
ใช่
อ่ะโอเคสรุปนะครับพี่ผมยังไม่แบ่งวันนี้คือว่าที่ผมคิดไว้ก็ผิดนะ
ขอคิดก่อน
<laughs> ตั้งใจไว้ว่านี้จะซื้อพระองค์นี้ให้ได้ในราคา100,000เปล่าๆนี่จริงๆไม่ได้มีการเตรียมนะแต่ผมอาจจะพูดไว้ต้นคลิปแล้วแต่จริงพี่ผมไม่รู้นะผมมาถึงเนี่ยผมบอกไอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมานั่งคุยกันนี่จริงไหม
จริงครับ
องค์เนี้ยที่เขาเช่าไว้ 25,000 เนี่ยทำไมเขาไม่ขายอ่ะผมขอถามความรู้สึกหน่อย
ผมก็อยากจะออกน้องอ้วนก็ให้ราคาดีดีดีมากเลยครับ 100,000นี่ก็ไม่น้อยนะครับผมก็ท่วม75,000แล้วถ้ามองในมุมมองคนเก็บพระนะครับคือมันเป็น
ใช่ อ่ะ
พระเหมือนองค์ครูของพระเป็นองค์ครูของพระผมองค์แรกครับ
ครับ
ที่สวยที่สุดที่เก็บมา ก็เลยทำใจลำบากหน่อย
ก็คือมีความรักความผูกพันแล้วก็อยากจะใช้แต่ถ้าเมื่อถึงเวลาจริงก็อาจจะแบ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ผูกพันใช่ ใช่ครับถ้าถึงเวลาก็ต้องแบ่งให้น้องอ้วน
แล้วแบ่งให้ผมไหม
ใช่คนเดียวครับ
ออกกล้องนะ
ออกกล้องเลยครับน้องอ้วนสีสุขคนเดียวครับ
แล้วเป็นวันนี้เท่ากับว่าผมสรุปเลยวันนี้ผมไม่ผ่านคือว่าผมต่อไปแล้วไม่โดนนะครับแต่พี่ชายผมเราก็ซื้อขายแบ่งปันกันประจำนะครับก็คือว่ามีสวยอะไรก็มาสับสวยไปอีกอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนนี้มีธุรกิจอะไรอยู่ฝากฟังหน่อย
ใช่ครับ อ่าถ้า
อันนี้คือผมจะจบคลิปแล้วนะก็สรุปคอนเทนต์ผมไม่ได้ไม่ผ่านที่ผมคิดไว้ไม่ผ่านนะครับก็มีคร่าวๆเท่านี้สำหรับพี่ผมก็จะไม่อยากรบกวนเวลาเขาเยอะนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยว่างนะครับติดน้ำท่อม <laughs> อ่ะขอฝากหน่อยครับว่ามีธุรกิจอะไรอยู่นะพี่
ก็ถ้า
อ่ะไป
อยู่กรุงเทพนะครับก็จะเป็นโรงกลึงครับทำเกี่ยวกับแม่พิมพ์หัวฉีดพลาสติกแล้วก็สร้างเครื่องจักรครับได้หมดทุกอย่างแล้วถ้าส่วนอยู่เขาใหญ่
อ่ะ ละแวกไหนละแวกไหนกรุงเทพ
ผมอยู่หมู่บ้านดีเคครับถนนกัน
พญามนธาตุ
พญามนธาตุแต่ว่าถ้าเป็นเขา
เซ็นพระราม 2 ครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นเขาใหญ่ก็ผมเปิดรีสอร์ทครับเป็นบ้านพูลวิลล่าแล้วก็ เป็นบ้านหลังเล็กหลังใหญ่มีแบบกางเต็นท์หรือแบบห้องมีหมดครบวงจรครับ
บรรยากาศดีนะเขาใหญ่พวกผมไปกันมาแล้วไปเทคกันมาแล้วบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้มีส่วนลดไหมครับทุกอย่าง
ใช่ครับ มีครับผมลดให้ครับ
ลดยังไงอะไรยังไงกี่เปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูแลให้พิเศษแต่ลดจริงนะ
งั้น ได้เดี๋ยวดู ลดจริงครับ
ถ้าไปพวกเราไปลองมาแล้วต้องเปิดใหม่เพราะเราใช้บริการกันอยู่ไปลองมาแล้วบรรยากาศดีที่พักก็ดี นะครับแต่น้ำจะสกปรกนิดนึง <laughs> หลอกหลอกหลอกดีตอนนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วมั้ง
เปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับเรียบร้อยมีโต๊ะพูลมีหมดเลยครับ
โต๊ะนุกอะไรมีหมดโอ้สุดยอด ก็ขอขอบคุณนะพี่มีภาพดีๆที่มีให้น้อง
ครับ รักเหมือนน้องชายเลยคนหนึ่ง
ก็คลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบนะครับถ้าชอบในมุมมองนี้อยากจะเจอเราในแนวทางการแบบว่าอัพคลิปประมาณนี้นะสนุกเฮฮาแล้วก็ได้สาระไปด้วยว่าก็สำหรับวิดีโอนี้น่าจะจบแล้วนะเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ